วิธีการเล่นบทบาท GEMINI ในเกม Ultimate Werewolf Extreme ในภาคเสริมที่มีชื่อว่า Pro GEMINI เป็นฝ่ายชาวบ้าน การใส่บทบาทนี้จำเป็นต้องใช้บทบาท GEMINI ทั้งสองใบ ลงในกองการ์ดบทบาท ในคืนแรก ผู้ดำเนินเกมจะต้องเรียก GEMINI ลืมตา เพื่อให้รู้ว่าใครคือ GEMINI อีกคน หาก GEMINI ถูกกำจัด ให้ผู้ดำเนินเกมดูจำนวนรอบที่ GEMINI ถูกกำจัดว่ามีจำนวนรอบเท่ากับจำนวนมนุษย์หมาป่าหรือไม่ ถ้าเท่ากัน
One, two.
ไม่ว่า GEMINI จะถูกกำจัดด้วยฝ่ายใดก็ตาม GEMINI อีกคนจะถูกกำจัดไปด้วยเช่นกัน แต่ถ้าจำนวนรอบน้อยกว่าหรือมากกว่าจำนวนมนุษย์หมาป่า
One, two.
GEMINI ที่โดนกำจัดจะโดนแค่คนเดียวเท่านั้น และนี่คือบทบาท GEMINI ในเกม Ultimate Werewolf Extreme ในภาคเสริมที่ชื่อว่า Pro ถ้าสนใจบทบาทไหนเป็นพิเศษ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะครับ